วันนี้มีทีมดีๆมานำเสนออีกทีมนึงนะครับใน Arena ก็จะเป็นทีมที่ซอเบจับคู่กับเจ้าสตาร์ดัสนะครับก่อนหน้านี้ผมนำเสนอซอเบไปจับคู่กับแก้วมังกรซึ่งใช้ในการตีทีมส่วนใหญ่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะ สอง สอง หนึ่ง หรือว่า สอง หนึ่ง สอง เนี่ย โดยกลไกของทีมนั้นหลักๆก็คือจะเป็นเจ้าแก้วมังกรกับซอเบมันสามารถสร้าง damage ได้สูงมากหลัง สามสิบวินะครับเป็นตัวแบบวัดดวงกันไปเลยนะครับทีนี้เพิ่งรู้ว่าซอเบสามารถจับคู่กับสตาร์ดัสได้นะครับ สำหรับเจ้าทีมนี้ใช้ในการตี สอง หนึ่ง สอง ได้ค่อนข้างจะดีนะครับประกอบไปด้วย Holy ซอเบสตาร์ดัสเพียวเจ้าลูกมังกรนะครับ โดยตัวท็อปปิ้งนะครับก็คือ Holy กับเพียวเนี่ยจะเป็น cool time เหมือนเดิมแล้วก็ซอเบ cool time เน้นออฟลองลดเสียหายกับ cool time นะครับสตาร์ดัสจะเป็น ตัว critical ล้วนนะครับเน้นออฟลอง cool time นะแล้วก็ลดเสียหายเยอะๆเช่นกันลูกมังกรก็จะเป็น cool time ไม่เน้นออฟลองลดเสียหายนะครับ ตัวสมบัติเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวขนนกนะครับเพราะว่าทีมนี้จะตายง่ายกว่าทีมที่เป็นแก้วมังกร แล้วก็นกหวีดให้ลงสตาร์ดัสกับคูเจ้าซอเบนะครับแล้วก็นาฬิกาทีมนี้หลักๆก็คือกลไกการทำงานของมันเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเวลาไปเจอกับทีม สอง หนึ่ง สองอ่ะส่วนใหญ่ตัวด้านหน้าหลักก็จะเป็นโฮลี่กับเจ้า แก้วมังกรส่วนตรงกลางเนี่ยเปลี่ยนไปได้หลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแคปไซซินซอเบแล้วก็สตาร์ดัสนะครับซึ่ง ลักษณะของทีมนี้เวลาไปเจอเจ้าสตาร์ดัสอ่ะมันจะทำการ ล้างเกาะนะครับล้างโล่ออกไปเลยนะครับสำหรับตัวที่โจมตีสูงสุดซึ่งมักจะเป็นตัวแก้วมังกรแต่เพียงแต่ว่าแก้วมังกรเวลาไปจับคู่กับแคปไซซินหรือว่าซอเบอีกอีกตัวหนึ่งมันจะไม่สามารถหลบ skill ได้ทีนี้เวลาเจ้า แก้วมังกรฝั่งตรงข้ามมาทำการหลบ skill ปุ๊บเนี่ยแล้วสตาร์ดัสเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป้าหมายไปทำไปทำการลงหัวซึ่งถ้าเจอกับสตาร์ดัสหรือว่าซอเบนะครับก็มันจะทำการล้างโล่เสร็จแล้วอ่ะประมาณช่วงหนึ่งนาทีจะถึงสามสิบวิอ่ะตัวซอเบอ่ะมันจะยิงยิงแบบ ยิงสะสม stack เกล็ดน้ำค้างอ่ะแบบไม่มีโล่เลยทำให้ตัวนั้นปลิวได้ง่ายๆและสุดท้ายก็คือจะเป็นการวัดดวงกันว่าถ้าซอเบกับสตาร์ดัสเรายังอยู่นะครับมันจะทำการเก็บแก้วมังกรได้ก่อนที่มันจะพ่นไฟใหญ่ครั้งที่สองกลไกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ test กันนะครับกับทีมที่เป็น สอง หนึ่ง สอง นะครับว่าประสิทธิภาพมันประมาณไหนนะ
แก้ปัญหาด้วยการคุยกันไม่ได้เหรอ
อ่าอันนี้เจอกับสมุนไพรก็น่าจะอาจจะยากนิดนึงนะสำหรับตัวเกล็ดน้ำค้างนะครับ เนี่ยช่วงแรกๆก็คือจะเป็นการที่สตาร์ดัสลงหัวแก้วมังกรแต่ว่าแก้วมังกรมันไม่ตายอยู่แล้วแม้จะไม่มีโล่ ก็คือต้องรอจังหวะช่วงประมาณหลังหนึ่งนาทีนะครับจนถึงสามสิบวิช่วงนั้นน่ะ ถ้าสตาร์ดัสไปลงหัวของเจ้าสตอซอเบฝั่งตรงข้ามปุ๊บ ซอเบฝั่งเราก็ทำการยิงนะครับ อ่ะอันนี้ถือว่าเจอสมุนไพรก็จะยากนิดนึง โอเคสำหรับตาแรกก็แพ้ไปนะครับเพราะว่าไม่ตรงตาม ที่เราวางแผนไว้ โอเคต่อมาเป็นอันนี้นะครับเป็นเพียวกับสแนปดราก้อน
<laughs> อาจจะได้เห็นวิวที่ไม่ได้เจอมาก่อนก็ได้
อ่านี่ถ้าเกิดเจอกับแคปไซซินเป็นสองแท้งอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างง่ายนิดนึง เพราะมันจะฆ่าง่ายกว่าตัวที่เป็นสตาร์ดัสกับซอเบนะครับของตัวนั้นมีโอกาสที่จะยิงเราตายก่อนได้แต่พอเป็นซองแท้งอย่างเงี้ยก็คือยื้อยื้อกันนานมากนะ แล้วยิ่งยื้อนานนะทีมฝั่งเราที่เป็นตัวเก็บหลังช่วงสามสิบวิจะค่อนข้างจะชนะง่ายกว่า ตัวที่เป็นปัญหาเดียวก็คือแก้วมังกรนะครับ อ่านี้เก็บแคปไซซินไปเรียบร้อยทีนี้ก็จะเหลือแค่แก้วมังกร ก็ง่ายแล้ว
รู้อยู่แล้วว่าเราจะเอาชนะได้
นะคือตัว damage หลักเราจะเป็นซอเบซึ่งผมเเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเจ้าสตาร์ดัสมันจับคู่กับซอเบแล้วค่อนข้างดีนะครับปกติไม่เคยมีใครเอาเอามาจับคู่กันแบบกันมาก่อนนะ โอเคอันนี้อีกสักทีมนึงนะครับ
มันหลบหลังโลกข้า
อ่านี่เจอกับสตาร์ดัสนะครับถ้าเจอกับสตาร์ดัสด้วยกันน่ะจะมีโอกาสแบบห้าสิบ ห้าสิบนะเพราะว่าทั้งสองตัวเนี้ยมันหนี skill ได้ทั้งคู่เลย เนี่ยแล้วก็ที่ต้องมีขนนกนะครับเพราะว่าสองตัวของฝ่ายเรามีโอกาสตายก่อนนะอ่าเมื่อกี้เก็บเจ้าสตาร์ดัสไปแล้วไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เหลือเจ้าแก้วมังกร นี่มันจะไล่เก็บไป step อย่างนี้แหละ ซึ่งทีมนี้ไม่แนะนำให้ไปสู้กับสอง สอง หนึ่งที่เป็นสตาร์ดัสแสงจันทร์เพราะว่าเท่ากับว่าเราจะต้องเจอสามตัวที่มันหนี skill ได้หมดเลยนะครับทีมนี้จะปราบยากให้เน้นไปที่สอง หนึ่ง สองเป็นหลักนะครับ
ฮ่าฮ่าอย่างพวกเราไม่มีคำว่าแพ้
โอเคนะครับก็ตามนี้เลย อ่ะขึ้นขึ้น Grandmaster สองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทีมนะครับที่แนะนำก็ใช้คู่กับทีมที่ผมแนะนำไปก่อนนะเนี้ยซึ่งเป็นแก้วมังกรกับซอเบนะครับเปลี่ยนเป็นตอนนี้เป็นสำหรับสมบัติเป็นตำราได้เลยนะครับสามารถเก็บได้เร็วกว่าสามารถไปเก็บที่สอง สอง หนึ่งที่เป็นสตาร์แสงจันทร์ได้ง่ายแล้วก็เอาทีมนี้ไปเล่นกับสอง หนึ่ง สองนะครับก็น่าจะทำให้ไต่ rank arena ได้ง่ายขึ้น ก็ตอนนี้นะครับซอเบสำหรับผมเนี่ยถือเป็น tier เอส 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 เลยนะไปจับคู่กับตัวไหนก็เก่งนะครับ ซึ่งแก้วมังกรกับสตาร์ดัสปัจจุบันเนี่ยก็เป็นตัวปัญหาใน arena นะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีม บี ดี อีกทีมหนึ่งสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ